พี่เนทครับ <laughs> เลิก เปิ้ม โอ้ยระเบิดไอ้ลุง กดพิษ ยืนนิ่งยืนนิ่งเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมอย่าพูดพี่ขนลุกใช่กูก็ขนลุกกูพูดอ่ะ อี <laughs> ขนลุกเองอ่ะแบบมันทำไมอ่ะมัน คือแบบเหมือนคนแบบขาดอากาศหายใจขั้นสูงสุดอ่ะใกล้ตายอ่ะ ไม่ได้บูลลี่นะ บายครับบ๊ายบายครับ ตกใจดิ โอ้โหอยู่ๆมาจากไหน เอ้ย ล่วงไปเลยพี่ชาย นอนหลับฝันดีครับบ๊ายบายครับเสียงน่ากลัวใช่ มันไม่น่ากลัวมันแปลกๆอ่ะ สวัสดีครับเอ้ยฮิวเสร็จ ไอ้ลุงเฟส2แล้วกลับไปแขวนก่อนดีกว่า เกมกับหนูติดอะไรมากกว่ากันหนูแฮมสเตอร์นะติดหนูมากกว่าครับ พอดีว่าพี่ชอบหนูนะ อะไรประมาณนั้นแหละ เมื่อกี้ก็ไหนเสร็จวะ ห้าแตกเหรอ กลับมาแล้ว โอ้ย ดูหมิ่นเจ้าหน้าที่นะอย่างเงี้ยว่าส่องแฟดอะไร มีแทงหลังปะ แทงหลังมา ฮ่าลงเอาวีจ้าพี่ชายเฮ้ยปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อไอ้เครื่องนั้นนะ กำไม่ไปกำไม่แน่แล้วไปเลย หวัดดี หวัดดี หวัดดีครับ หวัดดีครับ โอ้เนยคอลิงของดีของเด่นของดัง ของดีของเด่นของดังนะ ไปไหนแล้ว ไอ้ support ตัวน้อย เอ้ยจะตีไอ้คนช่วย โอ้ช่วยด้วยครับติด สวัสดีครับ ตกไปแล้ว อยู่กับที่ก่อน สวัสดี กดอ่านซ้ำแล้วพี่เนมากครับมาหวานกันในไลฟ์ โอ้นานๆดีจะเห็นปะล่ะ ผมกำลังเล่นผู้คุมในโฮมแต่ฟังไปด้วย ขอบคุณมากครับผม เนยคอลลิ่งไม่ได้ทำงานเพราะว่าเขาฮิวกันไปแล้ว โอ้ยแขนเอื้อมสั้นเกิน มึนหัวเลย มึนหัว ไอคนนั้นไปช่วยกันเลี้ยว ว่าดี โอ้ยมือล้าน โอ้ยมือล้านปวดหัวเลย ปวดหัวแล้วอะไรระเบิดขนาดนั้นนะคุณพี่ ติดสองแถบเลย สองเฟสในเวลาอันสัน ผมไม่ได้ไปไหนนะ อ่ะ ทำไมเสียงเหมือนคนเข้าตู้ไปแล้ว อ้าว ปาแตกระตูประตูกระเทก ประตูกระเทกเหรอตลกเหรอฮะ มาประตูกระเทกอะไร เดี๋ยว ปั่นเครื่องไหนอะ ก้าวสู่ความ เจริญ ไปดิ ไม่ได้ไปไหน เฮ้ยเฟยแท็กซี่หรอเฟยแท็กซี่หรอเฟยแท็กซี่หรอพอดีผมดูสเนปเยอะไปหน่อยโคตรชอบเลย แล้วผมก็ทำเซอร์หายด้วย ไปไหนแล้ว พอดีดูสเนปเยอะไปหน่อย เห็นสเนปเล่นแล้วแบบว่าโหดเกินเอามั่ง แล้วก็หายนะไอสัตว์เฮ้ย แขวนไม่ได้มีคนตายไปแล้ว ทำไงให้มีแฟนอ่ะพี่พอดีเหงาอยากมีแฟนแต่พี่เนี่ยไม่อ่านเม้นต์ไม่อยากมีนะเอ้า วัยรุ่นไฟเอ็มไม่มีแฟนได้ยังไง ไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ
Nope.
เงยหน้ามองท้องฟ้าอ่ะฮ่านั่นนก ตายยากมาเลยเหรอตายยากมาเลยเหรอ เรียบร้อยเรียบร้อย อย่าดิ้นครับหนูๆเดี๋ยวก็ถึงตะขอแล้วไม่ต้องดิ้นแล้ว ไม่ต้องดิ้นแล้วนะคะ ไม่เจ็บ อย่าดิ้นหลุดนะ อย่านะ อันเนี่ย เรียบร้อย โอ้โหบิงติด ว้า เฮ้ยเก็บ4อ่ะ โอ้โหเอาไปลง YouTube เลยคลิปเนี้ย The Nurse โหดเกินนะ GG ครับ เป็นไง เวลาได้ชนะมันต้อง GG ใช่ปะ โอ้โหโหดเกิน เกินปุยมุย กดไลค์เลย กดไลค์ มันไม่ใช่เหรอมันคือการรายงานเหรอ โอ้โหเกินไปอ่ะ นี่แหละ ของจริง The Nurse อ่ะ